สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำเค้กแบบสบายๆ สไตล์เจ้าหญิงน่ารักกันนะคะ มั่นใจว่าทุกคนจะต้องรู้จักและเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้อย่างน้อยหนึ่งครั้งอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชาย พี่ว่าต่อให้เป็นเด็กผู้ชายก็จะต้องเคยเห็นผ่านตาอย่างน้อยก็นิดนึงแหละนะ เราเริ่มต้นคลุมเค้กด้วยสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ตัดขอบด้านล่างด้วยครึ่งวงกลมสีเหลือง จากนั้นก็มาใส่โบสีแดงด้านบนกันค่ะ เราจะเริ่มทำจากหางโบก่อนนะ ค่อยๆ วางหางโบห้อยๆ ลงมาด้านข้าง แล้วก็จัดทรงน้องให้พริ้วไหวดูเป็นธรรมชาตินะคะ ตอนนี้บนเค้กของเรามีแต่แม่สีล้วนๆเลยเนอะ แปะปลายหางโบเสร็จทั้งสองข้างแล้วเราก็มาวางตัวโบด้านบนกัน วางเรียงตรงๆไปตรงกลางเลย หลังจากนั้นเราก็มาแปะรูปภาพของเจ้าหญิงนางเอกของเราวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
เธอคือสโนไวท์เจ้าหญิงคนที่ร้องเพลงเพราะมาก แถมยังสามารถพูดกับนกแล้วก็บรรดาสัตว์ในป่ารู้เรื่องอีกด้วยนะ เค้กของเราวันนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ผูกโบสีแดงแล้วก็ใส่กระโปรงเหลืองเหมือนกับตัวสโนไวท์เลยนะ ฉากด้านหลังของรูปเป็นท้องฟ้าแล้วก็สีเขียวของป่า ซึ่งก็เป็นป่าที่สโนไวท์หนีแม่มดใจร้ายเข้ามาอยู่กับคนแคระทั้งเจ็ดเพราะงั้นของตกแต่งอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ในเรื่องนี้ก็คือแอปเปิลสีแดงค่ะ เขาว่าสโนไวท์กัดแอปเปิลไปก็สลบไปเลยใช่ไหม แต่สำหรับเค้กก้อนนี้กินแล้วยิ้มกว้างนะ